สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ในรถ Kia นะครับ GIA Carnival นะครับลำโพงนะครับคันนี้ติดตั้งลำโพงรอบคันนะครับเป็นของ Focal รวมถึง sub box ของ Focal นะครับแล้วก็มีส่วนในอ่ามีส่วนเป็นกล้องอ่าติดตั้งเพิ่มเป็นกล้อง ทรี ดี รอบคันนะครับในรถ Kia คันนี้นะครับแล้วก็มีในส่วนของระบบดิจิตอลทีวีนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตัวหน้าจอเดิมๆที่มาจากโรงงานก็เป็นระบบ Android อยู่แล้วนะครับตัวของรถ Kia นะครับแบบนี้เลยนะครับอันนี้คือจอเดิมนะครับที่มากับตัวรถนะครับคัน GIA Carnival คันนี้นะครับแล้วก็ติดตั้งในส่วนของกล้องรอบคันเข้าไปนะครับเวลาผมเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับจะเป็นแบบนี้เห็นไหมครับ ก็จะตัดไปด้านหลังนะครับเวลาที่ผมตีกล้อง เอ๊เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะนี่เห็นไหมครับ เท่ไหมฮะ อันนี้ช่างภาพเรากำลังยืนข้างรถกำลังถ่ายกล้องอยู่นะครับแบบนี้เลยนะครับ อ่าผมกลับไปเกียร์ P แล้วนะครับแต่ผมยังตีกล้องอยู่นะฮะตีไฟกล้องบนถนนบนถนนแล้วเราขับจะเป็นแบบนี้นะครับตีไฟเลี้ยวขวานะครับ ตีไฟเลี้ยวซ้ายเห็นไหมครับ รูปรถเนี่ยเป็นรูปรถแวนนะครับ เป็นตัวรถที่เป็นจำลองนะครับเป็นตัวจำลองที่เป็น ทรี ดี ขึ้นมาแต่ว่ามุมมองการ calibrate กล้องเนี่ยก็จะเชื่อมต่อกันนะครับแบบนี้เลยนะครับ ถ้าอยากให้มุมกล้องมันเนียนกว่านี้ได้ไหมทำได้ครับแต่คุณลูกค้าต้องมีเวลาให้เรานะก็คือทิ้งรถให้นานกว่านี้แล้วมุมมองการเชื่อมต่อของตัวภาพเนี่ยจะเนียบกว่านี้อีกนะครับผมพอดีคันนี้รีบรับรถไปนิดนึงนะครับนะฮะเห็นไหมฮะมุมมองด้านบนนะครับนี่เรียก Bird Eye View นะครับก็จะเห็นแบบนี้ฮะรอบคันนะครับรวมถึงฝั่งซ้ายฝั่งขวาแล้วจะเห็นเป็นด้านหน้าที่ยิงตรงออกไปด้วยนะครับตรงส่วนนี้แค่นั้นเองนะครับแล้วก็ระบบเดิมของตัวกล้องก็ยังสามารถระบบเดิมของตัวจอพูดผิดนะครับก็ยังสามารถที่จะใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบต่างๆของตัวจอที่เป็น Android นะครับตรงส่วนนี้ผมคงไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะว่ามันเป็นจอที่มากับทางโรงงานนะครับแค่นั้นเองนะ แล้วก็รวมถึงกล้องบันทึกตัวนี้นะฮะตัว Thinkware Thinkware รู้สึกตัวนี้เป็นตัว
เจ็ดเจ็ดศูนย์
เจ็ดเจ็ดศูนย์ นะครับเป็นตัว เจ็ดเจ็ดศูนย์ เป็นตัวใหม่ล่าสุดของ Thinkware เลยนะครับที่ทางเราก็มีจำหน่ายนะครับก็สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับ ที่ Mirage Audio ครับสำนักงานใหญ่นะครับศรีนครินทร์นะครับอ่าแบบนี้เลย
เอ้ยบางดีนะคุณตั้ม
อ่าฮะเป็นไงฮะ
เอาไปติดรถคุณตั้มเลย
หน้าตาดูดีนะนะตัวกล้องตรงนี้หน้าตาดีเลยนะครับ สนใจก็รีบเข้ามาจับจองกันนะครับตัวกล้อง ทรี ดี แบบนี้นะครับรวมถึงระบบต่างๆนะครับไม่ว่าเป็นรถรุ่นไหนก็แล้วแต่เนี่ยทางเราทำได้หมดนะครับสนใจสอบถามกันเข้ามาได้ที่ Mirage Audio นะครับสำนักงานใหญ่ศรีนครินทร์นะครับเบอร์ศูนย์สองครับสามแปดสาม สี่ห้าห้าห้านะครับหรือว่าเบอร์ศูนย์แปดหนึ่งครับเจ็ดสามสี่ แปดสามเจ็ดศูนย์ครับแล้วเดี๋ยววันนี้ผมคงลาคุณผู้ชมไปแล้วครับแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมคงลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ